Thailand Game Show รวมพลัง Wonder Festival Bangkok 2023 เปิดโลกเกมของเล่นสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในไทย จัดเต็มความมันตลอด 3 วัน 20-22 ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพ 20 ตุลาคม 2566 สองพันธมิตรยักษ์ใหญ่แห่งวงการเกม Online Station ภายใต้กลุ่มทรู ผนึกโชว์ไร้ขีด เปิดสุดยอดมหกรรมงานเกม ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Thailand Game Show Wonder Festival Bangkok 2023 ภายใต้คอนเซปต์ Assemble ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 17 พร้อมความพิเศษกว่าครั้งไหน โดยเป็นการรวมพลังครั้งสำคัญระหว่าง Thailand Game Show และ Wonder Festival มหกรรมการแสดงของเล่นและ Pop Culture ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นมาให้ชาวไทยได้สัมผัสเป็นครั้งแรก
เกมโชว์นะครับก็เป็นมหกรรมที่รวมทุกคนที่เล่นเกมในประเทศนี้สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับก็แน่นอนจัดมาเป็นครั้งที่ 18 แล้วนะครับผมเองเริ่ม 2007 แล้วก็มี True Digital Group นะครับมาร่วมปี 2012 แล้วก็จัดต่อเนื่องกันยาวนานมาฉะนั้นก็ไม่ใช่งานใหม่นะครับเป็นงานที่ ตักแล้วว่ารวมผู้คนที่มี passion มีความปรารถนาเอาความฝันและจินตนาการมาสนุกด้วยกัน 3 วันมหัศจรรย์ของเรานะครับ 20 21 22 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เต็มพื้นที่เลยนะครับชั้น G 22,000 ตารางเมตรครับ
สำหรับความพิเศษของปีนี้เหรอคะเห็นว่าได้มีการ X กันด้วย
ใช่ปีนี้เนี่ยเราใช้ธีมว่า Assemble ก็คือการรวมตัวใช่ไหมรวมพลังใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าเราได้งาน Wonder Festival ซึ่งเป็นงาน Pop Culture ระดับโลกเรื่อง Art Toy Game Figure นะครับ ตุ๊กตาของสะสมนะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่าคนไทยทุกคนที่โตมากับการ์ตูนน่ะคือเห็นแล้วก็คือฟินที่สุดนะครับแล้วก็ทาง คาโยโดะซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเนี่ยเขาก็มา survey กันพอสมควรว่าถ้าเขาจะจัดที่เมืองไทยซึ่งเขาจะขยายออกมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมาจัดกับใครและเขาก็ตัดสินใจจัดกับเรานะครับแล้วก็ดีใจมากก็เลยทำให้ Thailand Game Show ปีนี้ถือว่าจัดพร้อม Wonder Festival Bangkok 2023 นะครับ
ตลอดทั้ง3วันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กับแฟนเกมยังไงบ้างไหมคะ
นี่ คุณปืนบ้าง
ครับจริงๆโหเรามีจัดงานอย่างเมื่อกี้ที่เรากล่าวไปคือเรามีคอสเพลย์พรุ่งนี้นะครับแล้วในทุกวันเนี่ยเราก็จะมี การเปิดเกมการเปิดตัวเกมในหลายๆหลายๆ Bandai Namco Sony PlayStation นะครับแม้กระทั่งNintendo และอีกหลายๆเกมทั้งไทยทั้งเทศนะครับที่เรามาเปิดเกมในวันเป็นครั้งแรกในโลกในเมืองในงาน Thailand Game Show นี้นะครับ
ใช่เลยใช่เลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้มันเหมือนเกมมันในประเทศไทยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลย
ครับ ผมดีใจที่ค่ายเกมระดับโลกมาทำตลาดที่ประเทศไทยอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าถ้าเทียบปี 2007 ตอนเริ่มเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันยากมากๆกับการที่เราจะไปชวน ต่างประเทศที่เขา ข้ามตลาดเรา คือเมื่อก่อนยังเล่นเกมกันแบบใช้คำว่าแผ่นเถื่อนนะเขาก็ไม่ได้มองว่ามาแล้วจะมีความหมายอะไร แต่ว่าวันนี้ทุกคนร่วมกันใช้งานลิขสิทธิ์มากขึ้น และเนี่ยมันเห็นผลนะ พอทุกคนใช้ลิขสิทธิ์พอถูกต้องเนี่ยมันทำให้ระบบการค้าแบบที่เป็นสากลเนี่ยมันเกิดขึ้นที่นี่นะครับ แล้วก็ยิ่งยุคนี้นะครับ 5G ด้วย Payment Gateway ดีด้วยใช่ไหมตอนนี้ทุกค่าย True Money ก็ลิงก์จ่ายได้ทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกๆค่ายเกมต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจที่เขาจะมาที่ประเทศไทยนะครับ และเวลาเขามาคนแรกที่เขาติดต่อก็คือนี่แหละผู้จัด Thailand Game Show นะครับเราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นทุกๆ ครั้งที่เราเห็น title ใหม่ๆค่ายเกมใหม่ๆ ที่เขามาพร้อมออกบูธอย่างยิ่งใหญ่ เหมือนเราบินไปดูต่างประเทศ แล้วเมื่อก่อนเราตาชี้อะทำไงให้เมืองไทยมีมั่งอ่ะทุกวันนี้มีหมดแล้วนะครับ มาดูได้ที่นี่เลยนะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ3วันนี้นะข่าวออกวันที่ 23 หรือเปล่า เพราะงานเราจบวันที่ 22 นะ นะครับ 20 21 22 ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
สำหรับผู้ที่อยากเข้าร่วมชมงานสามารถไปติดตามหรือว่าดูรายละเอียดในการซื้อบัตรเข้าชมงานได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
รายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในเว็บไซต์ thailandgameshow.com นะครับก็ชื่อตรงตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดว่ามีบัตรการเข้างานนะครับ แน่นอนว่ามีประเภทตั้งแต่เข้าแบบ เข้าเดี่ยวก็คือเข้า Thailand Game Show กับเข้าคู่เลยก็คือเข้าพร้อม Wonder Festival ซึ่งราคาจะพิเศษนะครับ แล้วก็มีเรื่องของของสะสมเรื่องอะไรต่างๆ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะ Thailand Edition ซึ่งเขา Exclusive มา อย่าง Wonder Festival นี่ใครชอบ Spy Family นี่เขาจะมีเขาเรียกว่าของสะสมเฉพาะที่มีเฉพาะเมืองไทย แล้วก็อีกหลากหลายที่เขาขนกันมาจากญี่ปุ่นนะครับ เมื่อกี้นี้ได้คุยกับผู้ว่าทททคุณกลางถาปณีแกก็ดีใจมากว่าคุณซุยจิซังเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นตำนานของวงการ figure toy model ญี่ปุ่นเนี่ยพอเขามาเนี่ยเขาดึงคนญี่ปุ่นมาเป็นพันชีวิตที่เข้ามาจัดงานนี้นะครับก็เลยคิดว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งการสืบสานหลาย ๆ อุตสาหกรรมไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมเกมแต่ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ
อยากให้ฝากเชิญชวนนะคะทางทูก่อนเลยค่ะ
ครับก็อยากเชิญชวนให้เหล่าเกมเมอร์ในทั้งประเทศเลยนะครับได้เข้ามาถึงงานนี้นะครับเพราะจริงๆเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราเป็นสื่อในการที่สร้างความบันเทิงเนี่ยจริงๆเราอยากจะสร้าง inspiration ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่นะครับนักเกมเมอร์รุ่นใหม่นักพัฒนารุ่นใหม่เนี่ยเพื่อสร้าง ecosystem ระบบนิเวศที่เราต้องการสร้างเนี่ยเพื่อนำสู่ตลาดเมืองไทยของเกมเมืองไทยเนี่ยให้ออกไปสู่ตลาดสากลได้นะครับ
นี่เลยนะครับแบไต๋ก็ทำสื่อไอทีนะครับอาจจะใช้คำว่าเรียกเรตติ้งยากนะครับคือทำสาระนี่มันก็ต้อง เขาเรียกว่าคลุกฝุ่นหน่อยหมายความว่าอดทนนะแล้ววันนี้มันก็ถึงที่สุดที่เราเห็นความสำเร็จที่ทุกคนก็มีความรู้มากขึ้นชอบเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ชอบเรื่องไอทีแล้วก็แน่นอนล่ะความสนุกหลายๆอย่างบางทีมันต้องมีบันเทิงเข้ามาทำให้รู้สึกสนุกมากขึ้นนะครับเกมก็คือจุดลงตัวระหว่างความรู้ไอทีกับเรื่องของความบันเทิงนะซึ่งพอผนวกรวมกันเนี่ยก็อยากให้คนที่ชอบเล่นเกมทั้งหมดเนี่ยสามารถจะกลายเป็นนักสร้างเกมได้ด้วยในอนาคตนะครับเพราะว่า Thailand Game Show จะพร้อมเปิดพื้นที่รอทุกคนที่อยากจะมีส่วนในอุตสาหกรรมนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนและขอบคุณที่มานะครับ